สวัสดีแฟนเพจ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันอังคารแล้วนะครับ ผมมีรถคันหนึ่งมาให้ดูนะครับหนอคันนี้ก็เป็นลูกค้า FC แฟนเพจนะครับ ที่ติดตามมาก็เอารถมาให้เช็คกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่า วันนี้มีรถ อะไรมาให้ดูแล้วก็มีอาการเสียอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับก็ Honda Civic FD นะครับ Civic FD หรือว่า Civic 06 นะครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งมาด้วย มีอาการน้ำมันเครื่องรั่วลงใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็น้ำมัน power รั่วเนาะ คันนี้ผมก็ได้แจ้งเจ้าของรถแล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผม จะพาไปดูของเสียกันนะครับเนาะว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่บนพื้นนี้ก็คือ อาการยอดฮิตของ Civic FD ที่เจอบ่อยๆทำบ่อยๆนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่บ่อยๆ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ Civic FD นะครับ O-ring VTEC มันชอบรั่วนะครับแค่นี่แข็งกรอบแตกหักหมดเลยนะครับนี่ งอเป็นกุ้งเลยนะครับ อันนี้จะทำให้น้ำมันรั่วนะครับ O-ring VTEC นะครับ จะอยู่หลังเครื่องนะครับเนาะ อันนี้จะทำให้น้ำมันเครื่องรั่ว มันเป็นโรคประจำตัวของ Civic รุ่นนี้นะครับตระกูล R18 เนาะ อันดับที่2นะครับ ที่น้ำมัน power แห้ง นี่ครับปั๊ม power รั่วนะครับ ปั๊ม power รั่ว พวกยาง O-ring ซีลต่างๆ มันรั่วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ มีชุดซ่อมขายนะครับเนาะ อันดับที่3นะครับ ที่เป็นโรคประจำตัวอาการยอดฮิตของมันอีกอย่างหนึ่งคือ ท่อ power รั่ว ท่อแรงดันสูงรั่วนะครับ Civic FD มันจะชอบรั่วประมาณตรงเนี้ยครับ มันจะซึมออกตรงเนี้ย อันนี้คือออกจากปั๊ม power นะครับนี่ ออกเป็นแรงดันสูงออกจากปั๊ม power มาปุ๊บ แล้วส่งเข้า rack power นะครับ Civic FD ที่รั่วบ่อยๆ มันจะรั่วประมาณตรงเนี้ยครับ รอยต่อตรงเนี้ยช่วงที่หักงอตรงเนี้ยครับ จะรั่วบ่อยมากนะครับ บางคันก็เปลี่ยนไป2เส้น3เส้นละ บางคันมาเยอะๆนะครับ200,000 300,000ก็เปลี่ยนกันไปหลายรอบละ เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไหล่ใหม่นะครับ ที่ จะใส่ให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็น O-ring ซื้อO-ring VTEC นะครับ ของ Civic 06 นะครับ อันนี้ก็แท้ Honda นะครับ อะไรแท้นะครับ ชุดซ่อมปั๊มปั่นหรือชุดซ่อมปั๊ม power นะครับ ก็มียาง O-ring ต่างๆ ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็อันนี้ก็แท้นะครับเนาะ ท่อแรงดันสูงนะครับ ก็แท้เหมือนกัน อันนี้ก็แท้นะครับ ของเทียมก็มีครับ แต่ว่า เวลาใส่มันใส่ยากใส่แล้วมันไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอย ผมก็ให้ร้านอะไรจัดอะไรแท้มาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาปั๊ม power ไปล้างก่อน ล้างทำความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยแล้วผมก็จะผ่าเปลี่ยน O-ring ให้นะครับ เดี๋ยว ผมขอตัวไปซ่อมก่อนนะครับ เปลี่ยน O-ring ให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมจะพาไปดูนะครับ ว่าหลังจากที่เสร็จแล้วสภาพจะเป็นยังไงนะครับ ที่ เปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มปั่นนะครับ ท่อแรงดันนะครับก็โอลิงวีเทคแล้วนะครับ ผมก็ ไปลองวิ่งมาแล้วนะครับเมื่อกี้ออกไปลองวิ่งแล้วนะครับก็ปกติดีนะครับ ก่อนเอาออกไปลองวิ่งผมได้เอาน้ำยาล้างเครื่องนะครับฉีดล้างน้ำมันเครื่องที่มันเปื้อนนะครับใต้ท้องรถให้เนาะไปออกไปบางส่วนละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า ใต้ท้องรถจะมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับว่าจะมีคราบน้ำมันรั่วไหมอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้ท้องรถนะครับ ปกติรถที่ซ่อมเสร็จนะครับผมก็ต้องมาไล่ตรวจเช็คดูแบบนี้ครับว่า มันมีรั่วไหมนะครับมีรั่วมีซึมอะไรไหมนะครับ บางส่วนผมก็ล้างให้แล้วนะครับเนี่ยคราบน้ำมันเพียงเปื้อนๆนะครับ บางส่วนผมก็ล้างให้ละ ถ้าขาดเหลือยังไงก็ให้เจ้าของร้านเข้าเจ้าของรถนะครับไปร้านล้างรถไปคาแคร์ล้างเอานะครับเนาะ ตอนนี้ผมได้ดูหมดแล้วนะครับว่า ก็ไม่ได้มีรั่วไม่ได้มีซึมอะไรนะครับก็แห้งสนิทปกติดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแจ้งเจ้าของรถให้มารับรถได้นะครับเนาะโอเคครับผม
ประมูลชุดตรวจจากทั้งหลาย